จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นนะคะตำบลเกรียงไกรเร่งบรรจุของกินของใช้ใส่ถุงเตรียมนำบรรทุกนะคะ ส่งตรงสู่จังหวัดสงขลาค่ะ ผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยชาวบ้านร่วมกันจัดเตรียมและแพ็คสิ่งของจำเป็นเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ โดยมีประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางนำสิ่งของที่จำเป็นทั้งข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม ยารักษาโรคและของใช้จำเป็นมาบริจาคกันตลอดตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา ซึ่งทางทีมงานนะคะก็ได้นำถุงขนาดใหญ่ เดินเวียนบรรจุทั้งอาหารแห้งอาหารกระป๋อง สบู่ยาสีฟัน ผ้าอนามัยของใช้อื่นๆ ก่อนบรรจุเป็นชุด โดยข้างในก็มีกระดาษ เอ สี่ นะคะ ได้เขียนข้อความว่า พวกเราชาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกคน น้ำใจเล็กๆ จากชาวจังหวัดนครสวรรค์ ยังมีพวกเราอยู่ข้างๆคุณ ก่อนที่จะรวบรวมเตรียมชุดสิ่งของขึ้นรถบรรทุกพ่วงเดินทางไปจังหวัดสงขลา เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยต่อไปค่ะ ซึ่งสิ่งของและอาหารแห้งทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นชนิดที่ทีมงานบรรจุได้คัดเลือกชนิดที่ไม่บูดและก็เสียง่ายเพื่อสะดวกแก่การขนส่งค่ะ
สำหรับประชาชนที่สนใจจะร่วมบริจาคนะครับพี่น้องชาวใต้สามารถเดินทางมาได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกรียงไกรโดยสิ่งของทั้งหมดจะถูกจัดเตรียมและเดินทางส่งให้พี่น้องชาวใต้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับใครอยู่แถวๆจังหวัดนครสวรรค์ก็ไปรวมน้ำใจกันได้นะครับที่อบต.เกรียงไกรนั่นเองนะครับ